เอาไหน
ฮ่า ฮ่า
เลยนะ
พ่อใหญ่อลัน
Yes, mate.
เจ้ามาอยู่บ้านข่อยนี่ข่อยเรียกเจ้ากินมันแซ่บบ่
Okay. Thank you.
เออเราว่าแซ่บเราว่าแซ่บ
ครับ
เราว่าแซ่บถามว่ามันเราเคยกินบ่
เคยกินมาอยู่ประเทศอังกฤษเคยกินบ่ครับ
โอ้เคยกินเคยกินนั่นบ่
ครับผม
โอ้อยู่ประเทศอังกฤษเคยกินโอ้ตอบมาสั่น โอ้เอาลองมันกันจักเป็กกันนะ
Yeah, you can drink it.
เอาไอ้ก้อนไอ้เจ้าก้อนเจ้าก้อน
เจ้าควันตัวเนาะ
เออเอา
ข่อยบ่ได้เบียร์ผู้ใดดอก บัดนี้ผมจะถามมารสชาติเป็นยังไงวิสกี้บรั่นดี แซ่บบ่
That.
เออแล้วว่าแซ่บแซ่บแซ่บว่าท่านโอ้ย
ทนาย
มีแห้งท้องวาบพนาบาแม่นบ่ เออ
I can speak Thai.
เออแล้วว่ามีแห้งท้องวาบเลยว่าท่าน
เอาควาน
ออกฮอดจากคอฮอดท้องครับพี่น้องครับเราว่านั่นตามน้ำจังหน่อย นั่นไง จวดบ่จวดบ่ จวดจวดจังหวะนั้นจวด
ถามมา จวดบ่เจ้าจวดบ่จวดบ่
แซ่บแซ่บเลยฮะ มิเตอร์มันมาจากประเทศอังกฤษบ่ครับ ประเทศอังกฤษนี่เนาะ
ถามมา
Where you come from? England.
From England.
อ๋อผมก็ไทยแลนด์นะไทยแลนด์กับอังกฤษ
You from Thailand?
แม่นเลยไทยแลนด์ไทย
Oh,
โอ้
แลนด์นะ
yeah.
เออ
I've been to Thailand.
โอ้ยก็
Very good.
นะครับโอ้ very good very good
ผม ถามมา แซ่บบ่
Hot, hot, hon, hon. What?
แซ่บบ่
แซ่บอีกแล้วครับแซ่บอีกแล้วนะฮะ
Yeah, you drink that.
แซ่บ
ถามเราเคยกินสมบักเสียนบ่สม บักเสียน
Don't put this on the internet, all right?
อ๋ออยู่พุ่นก็เคยกินอยู่
แปลครับ
อยู่พุ่นก็ต้มกินเรื่อยๆอยู่ โอ้อยู่ประเทศอังกฤษเคยต้มกินนะครับ
โอ้ครับ แต่ว่าผมจะเอาสมผักเสียมาคุณจะกินบ่
เอาสมบักเสียน
ส้ม ผักเสียนมานะส้มผักเสียนไง
เคยกินมาสมบักเสียน
Thank you.
โอ้เคยกินส้มบักเสียนด้วย
ขอบคุณครับ
อาหารโปรดคือส้มบักเสียนใช่ไหมครับมาโถพี่น้องครับ
โอ้โห
กินส้มบักเสียนกับเป็นบาทเนี่ยโอ้ยนะฮะกินกับป้นพร้อมบ่ครับกับป้นป่านี่เนาะ
No, we don't know that one.
ป้นปลาคอโอ้เรียนไม่มีเจ้าของ โอ้โหส้มบักเสียนกับป้นปลาคอโอ้ขักขนาดเลย มาอยู่เมืองไทยชอบอะไรครับชอบอะไรเมืองไทย
I think I might have to end this interview now.
โอ้ยมักอันมักอันนี้โอ้แล้วงามบ่
มาคักติ
เออ
Or I incriminate myself.
โอ้
โอ้
สมพ่อบอกกลับจะเชียร์สันว่า
ได้เปล่าโอ้สิได้บ่ลูก
เราบอกกลับจะเชียร์เลย
มาขนาด
เออสิมักคักมักหัวหน้านี่ อันนี้ beautiful บ่
Oh, beautiful lady.
โอ้ beautiful อันนี้งาม งามมาสัน beautiful หลายอีหลี
Beautiful lady. Beautiful lady.
เออ
For many years.
ปุ่นน่ะโอ้ยงามที่สุดในโลกแล้ววางที่พี่น้องครับโอ้ยมิสเตอร์อลัน
For many years. Expensive, though.
ปุ่นน่ะเห็นบ่
Expensive.
เออกลับประเทศไม่ถูกเลยตอนนี้นะครับ อยู่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ เอ้ยทราบข่าวว่าเป็นแฟน อยู่FC แมนเชสเตอร์
Hey,
โอ
Manchester United.
้
Yeah.
ยเนาะไปแล้วครับนะครับผมหงส์แดงลิเวอร์พูล ยับเลยยับเลยนะฮะโอ้
<laughs> เล็กเล็กยังสี
โอ้
เอ้ย
เป๊ก
Man U.
จะเป็กเออแมนยูโอ้อันนี้ฉลองเพื่อแมนยูใช่ไหม
แมนยู
เอาเนี่ยเอาอาสารลิเวอร์พูล
โอ้
เซ่เซ่
มีการให้ผมร้องไห้เลยลิเวอร์พูลนะฮะเป็นไงวาบป่ะครับ วาบไปเนาะ
You don't have to stay Liverpool.
โอ้
You could go Man U.
โอเคโอ เคเออผมลิเวอร์พูลเจ้าเร็วเร็วหงแดงกับแมนยู
Go Man U.
บอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปใน อันสมัยเล่นในพูดเป็นไงหมู่พวกหักกันบ่สมมุติ
Liverpool.
เออเพื่อนฝูงเจ้าอยู่นู่นเป็นยังไงบ้างน่ารักกันดีไหม สมัยเรียนด้วยกันนั่นนะ อ๋อเนาะเขาก็แยกกันอยู่เขาพูดไปแล้วนะครับเขาพูดไปแล้วนะครับ เออ จำหมู่บ่ได้ที่ว่านี่
Have a defender, I can't remember his name.
อ๋อ
He hurt leg. Van.
อ๋อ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 
No, they're bad boy Liverpool.
อ๋อไปบ่อยไปบ่อยอ๋อมาหน้าเนาะหน้ามาเท่าเนาะไปเบิ่งหน้าเบิ่งเขาอะครับจะได้เบิ่งงัวเนาะเอองัวเนาะ
Why not?
เอองัวงัวงัวอยู่หน้าห้องแม่งัวอยู่หน้าห้องแม่เนาะ เออเลี้ยงงัวแม่นบ่เลี้ยงงัวเนาะ โอ้ยงัวแหม่ข้าวข้าวข้าวเลยข้าวเลย
ข่าวข่าว
เออเดี๋ยวไปเอางัวเข้าคอกเนาะเออเนาะเออได้แล้วมื้อแรงกินอกไก่เด้ออกไก่เด้อมื้อแรงเด้อเอาอีกก็ดิพอยังเอาอีกเนาะเอาใจเจ้าเนี่ยเอาเนี่ยมันเอา
In little cup.
อิ่มแล้วจังได๋เอาพวกนี้มาเอา
อิ่มเมื่อไรนี่จะไม่อิ่มผมกำลังอกไก่จะให้มิสเตอร์รัน
เออมีไก่อบฟางอีก
You cooked before, yeah.
เออ เคยกินบ่อยู่พุ่นเคยกินบ่ครับ
อ่าฮะ
เคยกินบ่อยู่อังกฤษอ่ะ
เคยรับประทานไหม อกไก่
เออโอ้เราก็เคยกินมาเราบ่เคยกินไก่อบฟาง อันนี้ครั้งแรกพะนะ
แต่ วันนี้
Cooking. You cooking?
อ๋อ โอเคโอเคใช่แล้วนั่นแหละนั่นแหละเอออบไก่อบฟางไก่อบฟางนะครับ
อกไก่อบฟางสูตรดั้งเดิม
เออ เออวันนี้เราจะได้กินนะ
สูตรสุดยอดเลย
สุดยอดท่าน
Liverpool.
ลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับช้ำใจเหลือเกินย้ำเหลือเกินลิเวอร์พูลนะช้ำเหลือเกินนะ
ฮ้อนฮ้อน
มันฮ้อนมันฮ้อนใจเย็นๆมันฮ้อนมันฮ้อนเออ มันเพิ่งสุก
Lovely.
แซ่บบ่
Sab, sab, sab.
แซ่บอีกแล้วครับแซ่บปัดปีครับพี่น้อง
Come on.
โอ้ย
แล้วอย่างเดียว
เออ เป็นไง หายเจ้าเบิดเลยหายเจ้าเบิดเลย
Enough.
แซ่บบ่แซ่บบ่
Very good.
เออเอาไปหั่นให้แล้วเนี่ย เออหั่นหั่นช่วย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 
เดี๋ยวผมจะหั่นจุ๊บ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 
You chop, chop.
เออชุบชุบ
ยกยก
มิสเตอร์อลันนะมิสเตอร์อลันไว้นะฮะมาจากประเทศอังกฤษนะครับจากประเทศอังกฤษก็เป็นญาติพี่น้องเรานี่แหละนะครับก็มารู้จักมักคุ้นกันนะครับก็สนิทสนมกันหยอกล้อกันนะฮะย่างมือแรกเอาเงาคอกด้วยกันนะพี่น้องครับเดี๋ยวมือหลังเดี๋ยว
ครับ
ลิ้น
เงาคอกเด้อนะฮะ
ลิ้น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 
ไม่ยาสนำเลยแม่หรอแล้วว่ะ เอานะครับคลิปนี้นะครับก็เสวนานนิดหน่อยครับมิสเตอร์อลันไว้นะฮะภาษาพะเนาเอิญเอานะครับเอาอลันนะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ
ยาว
สวัสดีเฮ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอย่างนี้ก็ได้เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลให้กล้องหน่อยฮัลโหลให้กล้องหน่อย
สวัสดีครับ
say hi say hi
ฟังสวัสดีครับ YouTube
เออ สวัสดีครับนะครับจบคลิปแล้วนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แม่